เพื่อนครับมาดูในกรณีนี้หลายๆคนยังกังวลมือใหม่ณตอนนี้ทำไมตั้งค่าโฆษณาในสตรีมพอเรากดไปแล้วเขาไม่ให้ตั้งค่าแล้วเขาอนุมัติให้ผ่านเลย ในกรณีอย่างเช่นเราได้ตั้งค่าดาวพอเรากรอกข้อมูลใช่ไหมครับเริ่มต้นเขาก็จะยึดฐานข้อมูลในที่เรากรอกไปแล้ว <coughs> บางคนก็จะตั้งค่าสำเร็จเลย บางคนก็จะรับการแจ้งเตือนนะครับแปลกไม่แปลกนะครับเพื่อนๆอยู่ที่เราลงคลิป ถ้าเราลงคลิปที่ถูกยังไงก็ถูก นะครับแต่ถ้าเราลงคลิปที่ผิดกฎอย่างเงี้ยไปเอาคลิปคนอื่นมายังไงก็ผิดฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้แปลกนั่นแหละครับเพื่อนๆสิ่งสำคัญขึ้นอยู่กับคลิปของเราเป็นต้น นะครับคลิปของเราถูกไหม นะครับสุดท้าย คนดูในคลิปของเราไหมแค่นั้นเอง นะครับเพื่อนๆ ในกรณีนี้คือถ้าเราผ่าน 60,000 นาทีแล้วผ่านแล้วนะครับผ่าน 65,000 แล้วครบพอเราตั้งค่าเสร็จสมมุตินายกไม่ลงคลิปนาทีมันลด เป็นไปได้ไหมครับที่เครื่องมือฉันจะโดนยึด เป็นไปได้ไหมครับ Facebook เขาจะนะครับยึดเครื่องมือเรา ไม่เกี่ยว นะครับถ้าเราได้ตั้งค่าอะไรแล้วก็จะได้เลย นะครับ นอกจากเราทำผิดกฎเครื่องมือโดนยึดเราต้องมานั่งแก้ไข ทีละจุด นั่นแหละครับไม่ได้แปลกนะนอกจากเราผ่านแล้วเราไม่ได้ตั้งค่าอย่างเงี้ยปล่อยนานไป 3-4 จนถึง 6 เดือนอย่างเงี้ยเราโดยไม่ได้เราที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ครับ Facebook ก็ถือว่าเราตัดสิทธิ์ ไปประมาณนี้ไม่ได้แปลกนะครับคือสบายใจได้ว่าถ้าเราผ่านแล้วก็คือผ่านเลย นะครับทำนาทีของเรา เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำ ยอดวิวของเราเพิ่มขึ้นทำคอนเทนต์ของเราเพิ่มขึ้นมากขึ้นดีกว่านะครับถามว่าไลฟ์สดไม่ไลฟ์สดได้ไหม ถ้าไลฟ์สดเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะไลฟ์ก็ได้เพื่อ นะครับ สร้างรายได้ก็จะมีโปรแกรมไลฟ์สด นะครับเพื่อนๆไม่อยากไลฟ์ก็ได้ก็แล้วแต่เรา